ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวนะครับ บ้านเขาเทพพิทักษ์นะครับ เห็นด้านหลังไหมครับ ตรงนู้นเห็นไหมครับนู่นนู่นนู่นเห็นไหมครับ เป็นเขารูปหัวใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่สะพานแขวนไปถ่ายรูปกันดีกว่าไป
สะพานแขวนบ้านเขาเทพพิทักษ์นะครับ ก็ตั้งอยู่วัดเขาพังนะครับตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าเราขึ้นไปถ่ายรูปบนสะพานนะครับ เราก็จะเห็นวิวด้านหลังนะครับ เป็นภูเขารูปหัวใจน่ารักมากๆเลยล่ะครับ
ถึงแล้วนะครับศาลหลักเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกันดีกว่านะครับ
เสาหลักเมืองนะครับ ถูกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ ครองราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะครับ บริเวณที่สร้างศาลนะครับ ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เดิมเป็นที่ตั้งของศาลเก่านะครับ ของจังหวัดหลังเก่านะครับ อีกทั้งยังเคยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า อีกด้วยนะครับ คณะช่างจากกรมศิลปากรนะครับ เป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง ตามศิลปกรรมศรีวิชัย ด้วยการเน้นรูปลักษณะที่เป็นสถาปัตยกรรมท้องถิ่นเดิม ได้รับอิทธิพลมาจากลังกา ชวา และเขมร ผสมกลมกลืนกัน เพื่อแสดงถึงความแข็งแรง มั่นคง และเป็นปึกแผ่น
ตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดเช็คอินอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ต้นยางพารานะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังหาจุดถ่ายรูปกันอยู่โหบรรยากาศดีมากนะครับ ใครแวะผ่านมาทางเส้นทางนี้นะครับ <laughs> เราต้องหลบรถเราเองนะครับ แต่ว่าวิวสวยจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงทางเข้าป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดแล้วนะครับ ก็ไม่เคยมาเที่ยวเหมือนกันนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ ดูทางเข้าแล้วนี่อารมณ์เหมือนจูราสสิกพาร์คอีกแล้ว เหมือนจูราสสิกพาร์คที่เขาศกเมื่อวานนะครับ
เที่ยวแบบ adventure
เออนะครับ อารมณ์แบบว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรให้เที่ยวชมนะครับแหมประเดิมด้วยต้นปาล์มทางเข้านี่
เออนี่ไงเจอแล้วเจอผู้คนแล้ว
อ๋อมาแล้วมาแล้วนะครับอ๋อมีทางเข้ามีป้ายมีอะไรมีที่จอดรถด้วยนะครับอืมโอเคนะครับอ๋อมีคนอยู่มีคนอยู่นะครับ
เสียค่าที่จอดเท่าไหร่แน่
ไม่น่ากลัวแล้วมีคนโบกด้วยโอเคเราเจอสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับ
เออ
โอเคขอบ ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ลงมาจากรถแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบดีมากๆเลยนะครับ แล้วเวลาขับรถเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ มาคอยโบกรถให้นะครับ มาคอยต้อนรับอยู่นะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยทางเข้าดูเหมือนจะน่ากลัวนะครับ แต่เวลาเข้ามาข้างในแล้วนะครับ มีบริการดีมากๆนะครับ ที่จอดรถก็ดีด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้นะครับ อากาศร่มเย็นร่มรื่นมาก ส่วนหัวม่วงๆนี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ มาจากประเทศอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
ค่ะ
เข้ามาถึงแล้วนะครับ เราจะมาจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ เป็นจุดคัดกรองนะครับ ก่อนเข้าไปชมด้านในนะครับ ก็จะต้องมาวัดอุณหภูมิ
เดี๋ยวเซ็นคนเดียวแล้วก็บวกจำนวนด้านหลังนะคะ
นะครับ วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ
มาถึงจะรู้นี่นั่น
นะครับ ตรงนี้นะครับ มาเป็นกรุ๊ปก็แจ้งคนเดียวก็ได้ครับ
ที่หมูที่ตองแกงกิน
นะครับ ด้านในนะครับ เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ งานนี้พี่โฮชิต้องรับผิดชอบครับ เพราะว่าเราคุยกันแล้วว่า ถ้าเจอจุดจำหน่ายบัตรพี่โฮชิต้องรับผิดชอบ เพราะว่าพี่โฮชิไม่ยอมเตรียมตัวข้อมูลมา คุณครูก็เลยไม่เอากระเป๋าตังค์มาด้วย
สวัสดีค่ะ
บัตรคนเท่าไหร่ครับ
อ่าผู้ใหญ่คนละเจ็ด เจ็ดสิบบาทคือพายเรือค่ะ ถ้าไม่พายเรือก็คนละสามสิบบาทค่ะ
ไม่พายเรือครับ
ไม่
พายเรือนี่คือพายเรืออ้อมอ้อมเกาะเหรอ อ้อม
อ่าเป็นเส้นทางชมธรรมชาตินะคะระยะทางกิโลครึ่งค่ะ ไปกลับสามกิโลค่ะ น้ำไม่ลึกนะประมาณเอวค่ะ
เราจะเหนื่อยไหม
เราจะเหนื่อยไปเราไปชมอย่างเดียวพอ
อ่าถ้าเราพายไม่ได้นะคะ เราก็มีเจ้าบ้านน้อยค่ะ จ้างพายห้าสิบบาทต่อหนึ่งลำให้น้องๆเขาพายให้
อืม
แต่น้ำตื้นค่ะ ไม่พายทำได้ถึงพื้นตลอดเส้นทางค่ะ
อ๋อ นะครับ เมื่อเข้ามาถึงด้านในแล้วนะครับ ถ้าก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ถ้าเรามีกระเป๋าแบบนี้ต้องต้องฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ก่อน ผัดสามสิบบาทนะครับ นะครับ เป็นค่าเที่ยวนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่รวมค่าพายเรือ ถ้าเราจะพายเรือเราต้องซื้ออีกต่างหากเจ็ดสิบบาทนะครับ
เจ็ดสิบเป็นแปดสิบบาท
อันนี้เป็นสามสิบบาทนะครับ รวมค่าห้องน้ำด้วยนะครับ เขาก็มีห้องน้ำให้บริการนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เมื่อกี้ถามเข้ามาแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่ให้เอากระเป๋าเข้าไปนะครับ เขาบอกว่าในกระเป๋าของคุณเนี่ย อาจจะมีสิ่งที่ ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นลูกอม เช่นบุหรี่ไฟฟ้านะครับ หรือของที่เป็นอันตรายกับธรรมชาตินะครับ เขาก็เลยไม่อนุญาตให้เอากระเป๋าใบใหญ่เข้าไปนะครับ เอาไปได้แค่โทรศัพท์มือถือ หรือของชิ้นเล็กๆที่เอาติดตัวไปได้นะครับ ก็เป็นมาตรการการรักษา สมดุลธรรมชาติที่ดีมากๆนะครับ น่ามาเที่ยว อันนี้เป็นทางเข้านะครับ
ได้ยินเสียงรู้สึกคนเยอะมากเลย
เออ นะครับ แสดงว่าด้านในมีคนเยอะนะครับ แต่ว่าดูจากด้านนอกแล้วดูสงบมากนะครับ ทางเข้าก็ดูร่มรื่นนะครับ ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่มีความเข้มแข็งมากๆนะครับ ในการดูแลผืนป่านะครับ เพราะว่าเท่าที่อ่านดูนะครับ จุดประสงค์นะครับ ก็จะทำไว้สำหรับนะครับ เป็นงานอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะครับ
โอ้
ทั้งพืชและก็สัตว์ด้วยนะครับ อุ้ยปูขี้อายนะครับ ปูหลบปูหลบ ออกมาหน่อยจ้า
ตัวใหญ่มาก
ออกมาหน่อยจ้า สวัสดีปูน้อย
เกือบเหยียบแหละ
โอ้ยนะครับ ได้เจอปูด้วยนะครับ ถามว่าปูอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ความรู้มีเล็กน้อยนะครับ
เป็นทางเดินเข้าไปครับ มันสามารถเข้าได้สองทาง มันเชื่อมถึงกันหมด เราสามารถเดินเข้าทางไหนก็ได้นะครับผม
แล้วนี่เราเข้าทางไหนครับ
นี่เข้า เข้าทาง
เข้าทางเข้า
สักทางครับที่มัน
<laughs> เรา เราเข้าทางเข้าครับ ไม่ใช่เข้าทางออก ความรู้นี่คือมีเล็กน้อยนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วก็ไม่มีความรู้ดีกว่า ได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นะครับ น่าจะกำลังลงเล่นน้ำนะครับ ไม่ไม่น่าจะใช่กินนารีนะครับ ถ้าจากฟังเสียงแล้ว โอ้ได้ยินเสียงน้ำป๋อมแปมนะครับ น่าไปเล่นน้ำ
สวยสวยเหมือนเดิมเลย
โอ้ใสมากท่านผู้ชม เนี่ยโอเวอร์วะเสียงโอเวอร์ <laughs> แต่ใสจริงใสจริง
สวยมันสวยจริงๆ
โอ้ใสจริงนะครับ โหน้ำใสมาก น้ำใสสุดๆเลยอะ โอ้โห ดูสิน้ำใส น้ำใสมากเลยอะนะครับ สุดยอดเลย
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ บ้านน้ำราด ตำบลทำเนียบ อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงามมาก โดยมีตาน้ำนะครับ เป็นหัวใจหลักของป่าต้นน้ำแห่งนี้ น้ำผุดขึ้นจากพื้นดินนะครับ และไหลผ่านใต้ภูเขาออกมานะครับ ยังจุดที่เรียกว่าตาน้ำนะครับ ซึ่งเป็นน้ำที่ใสบริสุทธิ์นะครับ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ จะมีลักษณะเป็นบ่อน้ำจืด สีฟ้าอมเขียว ใสราวกระจกนะครับ มีความลึกประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเปลี่ยนสถานที่นะครับ จาก ป่าต้นน้ำ
บ้านน้ำราด
บ้านน้ำลาดนะครับ ไปที่อุทยานธรรมเขานาใน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ อุทยานธรรมบ้านเขานาในนะครับ โอ้โห เจดีย์สีทองตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา นะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงขึ้นไปไหมนะครับ ซุ้มประตูที่เราเห็นนะครับ เป็นซุ้มแบบเก้ายอดนะครับ เป็นซุ้มที่มีอยู่ในภาพถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะใครมารีวิวก็จะต้องเจอซุ้มประตูนี้นะครับ สวยมากนะครับ แล้วด้านบนนะครับ จะเป็นจุดชมวิวนะครับ จะเป็นพระธาตุนะครับ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ เท่าที่สังเกตเห็นแล้วไม่รู้ข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถูกยังไงใครทราบบอกด้วยนะครับ เท่าที่เราเห็นเราจะเห็นอยู่ทั้งหมดหกยอดนะครับ โดยรอบนี่เลยนะครับโดยรอบหุบเขานี่เลยนะครับ ใครมีแรงกระดูกขาและกระดูกหัวเข่ายังดีอยู่นะครับ ก็ แนะนำให้มาทดสอบความสามารถในการเดินของตัวเองดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าความสุขมีจริงนะครับ
อุทยานธรรมเขานาในหลวง ถือเป็นสำนักสงฆ์โดยสิ่งก่อสร้างและสถาปัตยกรรมต่างๆ ล้วนสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาและเงินบริจาคของชาวบ้าน ภายใต้การนำของเจ้าอาวาส พระสมพงษ์ วชิระปัญโย เริ่มต้นจากการสร้างทางเข้าเป็นซุ้มประตูโบราณแบบเก้ายอด หรือซุ้มประตูแบบพุทธาวดี อันโดดเด่นและเป็นหนึ่งในภาพซึ่งเป็นที่จดจำของอุทยานธรรมแห่งนี้
เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านนะครับ ที่อาศัยอยู่บริเวณกลางแม่น้ำนะครับ เขาบอกว่ามีประมาณ สามถึงสี่ร้อย หลังคาเรือนนะครับ ไปดูวิถีชีวิตชุมชนกลางแม่น้ำกันนะครับ นะครับสาเหตุที่ชื่อว่าคลองร้อยสายนะครับ ก็คือนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำตาปีใช่ไหมครับแม่น้ำตาปีก็แยกออกเป็นหลายสายนะครับ หลายบางนะครับ แยกกันไปเยอะนะครับ เราก็เลยเรียกว่าคลองร้อยสายนะครับผม บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นต้นลำพูโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเรามาช่วงกลางคืนนะครับ น่าจะได้เห็นหิ่งห้อยนะครับ อ๋อมีนกด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเลือกที่จะมากลางวันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนเราจะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ กลางวันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเริ่มเริ่มช่วงเย็นๆแล้ว อากาศก็ดีนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ก็เหมาะสำหรับการมาร่องเรือนะครับสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ก็แนะนำว่าถ้ามาที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ให้มาใช้บริการนะครับ เรือหางยาวชุมชนนะครับสำหรับการล่องเรือดูนะครับ วิถีชีวิตชุมชนนะครับ คนที่อยู่ในแม่น้ำตาปีนะครับ น่าสนใจและสวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเรียกว่าชานเรือนะครับ หรือภาษาชาวบ้านก็คืออู่ซ่อมเรือนั่นเองนะครับ ถ้าเรือเสียต้องซ่อมต้องมาซ่อมแซมอะไรเงี้ยก็จะมาที่นี่นะครับ
เวียนเป็นวงกลมเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางแยกแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าแม่น้ำตาปีก็จะถูกแบ่งออกเป็นหลายสายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนะครับ อุโมงค์อุโมงค์จากนะครับ เป็นต้นจากสองฝั่งนะครับ ที่โน้มมาหากัน ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่ได้เปิดรีวิวดูนะครับ ก็ตัดสินใจมาเพราะคิดว่าธรรมชาติยังไงก็สวยอยู่แล้วนะครับ
คลองร้อยสายนะครับเป็นชื่อเรียกของลำน้ำเล็กๆนะครับที่แตกแขนงออกจากแม่น้ำตาปีนะครับมีคลองเล็กคลองน้อยนับร้อยคลองนะครับคลองร้อยสายประกอบไปด้วยพื้นที่หกตำบลด้วยกันนะครับได้แก่ตำบลบางใบไม้บางชนะนะครับคลองฉนากบางไทรคลองน้อยและบางโพนะครับชุมชนเหล่านี้นะครับเป็นชุมชนชนบทที่แฝงอยู่ในอำเภอเมืองนะครับที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงและทำสวน
ใครมีวันหยุดยาวนะครับ สักสองวันสามวันเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้แวะมาเที่ยวนะครับ ได้เห็นอะไรแปลกใหม่นะครับ ถ้านอนอยู่บ้านเฉยๆเนาะก็ไม่ได้เห็นอะไรนะครับ เมื่อไหร่ที่เราลุกออกมาข้างนอก เราก็จะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในอุโมงค์ต้นจากนะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็นช่องอุโมงค์เลยนะครับ มีต้นจากสองฝั่งนะครับ โน้มตัวเข้าหากันนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับ ใครที่ชอบสายธรรมชาตินะครับ รับรองฟินแน่นอน
แนะนำได้ไหมครับ ต้องมาเดือนสิบเอ็ดนะครับ ต้องน้ำขึ้น
อ๋อเขาบอกว่าแนะนำให้มาเดือนสิบเอ็ดนะครับ ช่วงน้ำขึ้นนะครับ
สวย
โอ้สวยมากเลยครับ ดูดิ
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตลาดศาลเจ้ากัน ทางซ้ายมือนี้จะเป็นทางศาลเจ้าครับ สามารถเข้าไปไหว้กันได้นะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าไหหลำบ้านดอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะครับ
ศาลเจ้าไหหลำบ้านดอนนะครับ ภายในศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ มีเจ้าแม่ทับทิม หรือ หม่าโจ้วเนี่ยเนีย หรือเทียงโฮเซี่ยบอเป็นองค์ประธาน ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะนะครับของชาวไหหลำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับว่าคุณตาพาทัวร์จะพาไปทัวร์ที่ไหน